13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46. 47. 48. 49. 50. 51. 52. 53. 54. 55. 56. เอ้ไขล่ลวงห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ด 68, 69, 70 71, 72, 73 74, 75, 76 77, 78, 79 80 81, 82, 83, 84 85, 86, 87 88, 89, 90 91 91ฟองครับผม โอเคครับผมไปม,มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมวันนี้ได้91ฟองเฮ้ย92ยังไงอยู่ดีหนึ่งฟองลนโอเคครับวันนี้ได้92ฟองไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับผม